สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานออนซอนพบกับผมบ่าวตาเมืองสกลเช่นเคยวันนี้บ่าวตาจะพามา เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนที่จับเครื่องตัดหญ้าแล้วก็สายคันเร่งนะครับที่มันชำรุดนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาแกะนะครับ แกะดูว่า อะไรนะมันใส่ก็ได้หรือเปล่าครับ สั่งจาก Lazada นะครับไม่แพง รวมส่งร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบบาทนี่แหละครับ ยังไงท่านผู้ชม จะมีอยู่มันจะเป็นชุดนะครับ นี่ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับมีที่จับ ที่จับสองข้างนะครับท่านผู้ชม แล้วก็พร้อมกับสาย สายคันเร่งแล้วก็สายไฟเนาะ นี่ครับ ครับ รวมส่งราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ถูกมาก จะมีสวิตช์อะไรให้พร้อมนะครับ นี่ครับ ปิดเปิดได้ โอเค เรามาเริ่ม รื้อกันเลย ต้องมีประแจนะครับ ไขควงแสก และก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับต้องมี แจหกเหลี่ยมนะครับท่านผู้ชม เริ่มกันเลย ถอดกรองออกก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ถอดกรอง นี่ก็สีมาเป็นสร้างนะครับ สร้างอะไรไม่รู้ หรือว่าจะเป็นช่างหัวมัน มีน็อตอยู่ตัวเดียวนะครับสกรูตัวเดียวอยู่ตรงนี้ นี่ นะครับ แปดเนาะถ้าเป็นเกลียวก็ได้ แล้วมันก็จะมี เอาฟองน้ำตัวนี้ออกนะครับ แล้วมันก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ นะครับสองตัว สกรูเหมือนกัน เหมือนกันคันออกนะครับแบบนี้ อะไรนะห้าหนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งสินะครับเวลาเขาสั่ง อันนี้ผมก็สั่งของสี่หนึ่งหนึ่งมานะครับ เพราะว่าแชทกับเจ้าของร้านเจ้าของร้านบอกว่าใส่ด้วยกันได้นะครับเนาะ โอเค อันนี้คือ คาบูก็จะมีไอ้ที่เปิดนะครับเนาะ เป็นฝาครอบไอ้ เขาเอิ้นอย่างฮะ เข็มเร่งเนาะ เข็มเร่งของคาบู แต่ทีนี้บอต้า ของบอต้าเนี่ยเกี่ยวมัน ซึกไปแล้วก็เลย เอาสายรัด อันนี้ มารัดเอานะ ท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับ นี่เป็นฝาแล้วก็หมุนหมุนหมุนถอดออกนี่นะครับเข็มเร่ง เข็มเร่ง จะทำการถอดนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ เป็นร่อง แล้วก็ดัน ดันนะครับดัน ดันให้อันอันนี้มันออก แล้วก็ดึงออกเลยทีนี้ อืมโอเค นี่นี่เข็มเร่งเก็บไว้ครับ เก็บไว้ใส่ เพราะว่า อะไรที่เราได้มามันจะมีแค่นี้นะครับ อืมเป็นแบบนี้โอเค ตัวนี้ก็เก็บไว้นี่ สปริงแล้วก็ เกลียวตัวนี้นะครับ ฝาฝาปิดคาบูนี่เกลียว หมุน หมุนออกเหมือนน็อตทั่วไป โอเค นี่ เสร็จ เอานี่ฝาเก่าเขานี่ ซุกเข้าไป นี่ของใหม่นะครับ แยงไปในหูตัวนี้จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดมันจะมีเกลียวของมันอยู่นะครับมันจะพอดี ว่าอะไรของเครื่องตัดหญ้านี่มัน standard นะครับไม่ต่างกันเลยครับ ถึงจะเป็นคนละยี่ห้อ แต่ว่าอะไรใส่กันได้นะ ขันเข้าไป ขันเข้าไปขันเข้าไปให้มันแน่นเลย โอเค มันแน่นปานใดก็ได้ครับมันรวมเข้าไปก่อนก็ได้เพื่อเฮาสิขัดลงมานี่ ตัวนี้มันจะมีเกลียว เกลียวนอกอยู่นี่ แล้วก็ใส่สปริงเข้าไป สปริงเข้าไปเห็นไหมครับ นี่ใส่สปริงเข้าไปเหมือนเดิม นะครับท่านผู้ชม เอาสปริงเข้าไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็กดเอาสปริงกดเข้าไปในนี้ ให้สายคันเร่งเฮาในลงไปในร่องนะครับ เรียบร้อย หมดเนี่ย เสร็จสับเรียบร้อย นะครับ นี่ แต่ที่นี่วิธีการเอาลงใส่คาบูนี่ต้องสังเกตนะครับ สังเกตมันจะมีร่องร่องสั้นเนาะ ร่องสั้นเนี่ยมันจะเป็นอยู่ทางอ่า เข็มปั๊บ อ่าเดินเบาเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นร่องสำหรับให้มันแล่นขึ้นแล่นลงนะครับ ให้เข็มตัวนี้แล่นแล่นขึ้นแล่นลงเวลาเขาเร่งน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงที่ ต้องใส่ถือแล้วใส่ผิดทางเขาเร่งค้างนะครับ <laughs> นี่ครับสังเกต เข็มเละเข็มเร่งเดินเบาจะอยู่ฝั่งนี้เด้อ ฝั่งซ้ายมือ เอาหันหน้าเข้าหาเครื่องเนาะอยู่ฝั่งซ้ายมือ อย่างนี้นะครับ และอันสั้นๆนี่ครับร่องสั้นๆนี่ครับต้องปิ้นมาทางซ้ายมือนะครับ มันจะลงล็อกพอดีนะครับถ้าปิ้นกลับด้านนี่เขาเร่งค้างนะครับ ไม่ไหวนะครับเขาเร่งค้างนี่ อันตราย โอเค แต่ของบอต้านี่รู้สึกว่า มันจะเป็นเครื่องเกรนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเสียมงไหนซ่อมมงนั้นนะนะ นานกึบเข้าไป ง่ายๆกึบไปแล้วขันเกี้ยวบ่านี่ นะครับเนี่ยมันจะมีเกี้ยวขันเข้าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หมุนไปทางขวานะครับเด้อการขันเข้านี่ ก็ หมุนทางขวา โอเค ที่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น เกี่ยวมันซึกแล้วครับตัวนี้มันต้องหา ที่รัดมารัดนะ เอาเป็นเอาเป็นว่าตัวนี้คือขันเข้าไปเนาะ ขันเข้าไปที่เดิม แล้วตัวนี้มันขันไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเกี่ยวมันซึกแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ให้ ให้เข้าใจตรงกันนะครับเนาะว่า สู้ลงไปแล้วก็ขันเข้าเนาะหมุนไปทางขวาอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมา ประกอบอันนี้มันแบบนี้ ประกอบมือจับ โอเค นะครับ จะเป็นประแจหกเหลี่ยมนะครับอันนี้ ประแจหกเหลี่ยมขนาด น่าจะเป็น ขนาดสี่ สี่มิลเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ซูมไปเบื้องหน้าจะเป็นขนาดสี่มิล ครับ แน่ ของเก่าครับของเก่า เอาไว้ขายของห้างมาสั่นจะเก็บไว้เป็นอะไรครับยามฉุกเฉิน ไป นะครับ เจหกเหลี่ยมขนาดสี่มิล โอเค ผมสิ บ่ต้องเอาถุงออกนะครับ เพราะว่ามัน ก็สิได้ดูใหม่เนาะ ก็เสียออกดีฮึ ออกดีกว่าเดี๋ยวเกะกะ โอ้โหเป๊ะเป๊ะเป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์นะครับ ใส่มันซนระหว่างกึ่งกลางนะครับเนาะ อยากให้มันคว่ำมันแหงนกับปั๊บเอาครับแล้วแต่ความถนัดของไผมันเนาะ เราจะเริ่มใส่ โอเค แน่นเปี้ย ครับก็เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับนะครับการเปลี่ยนสายคันเร่งและก็มือจับหรือแฮนด์นะครับแฮนด์จับใหม่นะครับ ของเครื่องตัดหญ้า รุ่น สี่หนึ่งหนึ่งนะครับเนาะ อะไรที่เราจะทราบกันดีก็คือว่ามันจะเป็น standard นะครับ ราคากับบ่แพงครับรวมส่งกับร้อยห้าสิบกับชุดนี้ ได้ทั้งสายไฟได้ทั้งสายคันเร่งและก็มือจับทั้งสองข้างนะครับ เหมือนใหม่เลยครับสังเกตครับติดตั้งเข้าไปแล้วครับบ่ยุ่งยากนะครับ ครับยังไงก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องเกษตรอีสานสอนนะครับพบกับผมบ่าวตามสกลในคลิปหน้านะครับเนาะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับครับ สวัสดีครับ